Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE for you นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีโพสต์รูปหลายรูปใน TikTok ให้เลื่อนได้ อันดับแรกเข้าไปที่ TikTok ปึ๊บ หลังจากนั้นทำการอัปโหลดโดยแตะไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่างตรงกลางตรงนี้ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะอัปโหลดรูปภาพได้เลยนะครับอ่าอยู่ตรงนี้เองปึ๊บ แล้วมาแตะที่เลือกหลายรายการตรงนี้ด้านล่างปึ๊บ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับ ก็เลือกไปเรื่อยๆ จนกว่าที่เราจะครบตามต้องตามที่เราต้องการนะครับคุณผู้ชมอ่าผมขอเอาแค่ประมาณสักสี่รูปภาพก็แล้วกัน พอเลือกครบแล้วตามที่เราต้องการก็แตะคำว่าถัดไปด้านล่างปึ๊บ พอมาถึงด้านนี้ให้มาแตะสลับเป็นโหมดรูปภาพนี่ตรงนี้ครับ แตะเข้าไปปึ๊บ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำการแต่งเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่ตัวหนังสือ ใส่สติกเกอร์นะครับ ใส่ฟิลเตอร์อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ หรือว่าจะใส่เสียงเพลงเราก็แตะเข้าไปที่ตรงนี้เลยปึ๊บ หลังจากนั้นก็เลือกเพลงที่เราต้องการนะครับคุณผู้ชมนะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้อ่าแตะทิ้งไว้ก่อน เมื่อเราทำการแต่งเอฟเฟกต์ใส่เสียงเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการแตะปุ่มถัดไปด้านล่างครับเนี่ยถัดไปนะปุ่มสีแดงตรงนี้ปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้นะครับอ่าเราก็ทำการเลือกหน้าปก เราก็แตะไปที่เลือกหน้าปกครับปึ๊บ เราต้องการที่จะเลือกหน้าปกเป็นหมาน้อย หรือว่าจะเป็นแมวเหมียว หรือจะเป็นผีเสื้อแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับอ่ะผมสมมติเป็นผีเสื้อแล้วกัน แตะเข้าไปที่รูปผีเสื้อปึ๊บอ่าจะกลายเป็นรูปผีเสื้อแล้วสลับหน้าปกเนาะทำการบันทึกครับด้านบนขวามือปึ๊บโอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่คำอธิบายเกี่ยวกับโพสต์ของเราได้เลยนะครับ บริเวณนี้ เมื่อเราใส่คำอธิบายเสร็จก็จัดการโพสต์ได้เลยปึ๊บโอเค ตอนนี้เราก็ทำการอัปโหลดหรือว่าโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปดูผลงานของเราเลย เข้าไปที่โปรไฟล์ด้านล่างขวามือครับปึ๊บและนี่ก็คือโพสต์ของเราเมื่อสักครู่นี้ที่เราโพสต์ไปครับผม เราก็แตะเข้าไปเลยคุณผู้ชมปึ๊บนี่ครับ ก็จะเห็นว่าโพสต์รูปภาพต่างๆ มันก็จะเลื่อนของมันเองนะครับนะฮะจะเลื่อนของมันเองไปเรื่อยๆ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้นิ้วของเราปัดเองก็ได้นะครับเนี่ยใช้นิ้วปึ๊ดปึ๊ดนะครับสามารถใช้นิ้วของเราเองปัดได้เองเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือวิธีโพสต์รูปหลายรูปใน TikTok ให้เลื่อนได้นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE for you ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ